เพื่อนเราอยากเล่นเซลฟิสอ่ะ อยากเล่นเซลฟิสอ่ะเพื่อน โอ้โห แล้วทีมเป็นไวโอเลตฟาร์มด้วยนะ ผมจะเล่นตัวอะไรดีเนี่ยตัวที่ผมไม่ค่อยถนัด ตัวที่ฉันไม่ค่อยถนัดนะเหรอ Tee Mee อยู่ไหนวะ แทงแทงแทงนี่นี่ นี่ไง Tee Mee เพื่อน เซตนี้เลยนะครับเซตนี้เลย ถ้าเจอเมียดเยอะจะเปลี่ยนจาก อาจจะเปลี่ยนจากไกอาเป็นทอยก็ได้หรือไม่ก็เปลี่ยน ก่อสะท้อนเป็นทอยนะ ต้องรอดูว่าแวนเขาจะออกอะไรนะถ้าแวนออกเป็นเวทผมก็จะออกทอย ยิง Tee Mee นี่ผมก็ยังเล่นไม่เก่งนะดูโล่ดิโล่ยังเป็นโล่เงินอยู่เลย เล่นแบบ เล่นจนกะว่าจะเล่นโง่ๆจนโล่ตันไปเลยนะ
Prepare to engage.
ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่ลงแรงวะบอกอ๋อ ถ้าเอาตัวไม่ถนัดไปลงแรงนี่สงสัยจะเสียดาวนะครับว่าอีกอย่างเนี่ย ลงแรงเนี่ยส่วนใหญ่ ต้องรอลง รอลงตอนที่มัน เราสะดวกจริงๆดีกว่า วิตายไวจังอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมเพื่อนตายไวจังอ่ะเมื่อกี้งงเลย เฮ้ยเขาไม่เห็นเรา <laughs> เขาไม่เห็นเรา สุดจัด จริงๆผมนึกว่าไวโอเลตเขาจะวิ่งมาหาเราเลยนะ จังหวะเมื่อกี้ เออตันไปดิตันไปดิต้องตายแล้วต้องตายแล้ว อ้าวแล้วยอนเป็นอะไรเนี่ย อยู่ดีๆยอน อยู่ดีๆยอนก็ตาย แทงให้ แทงให้ ยิงมัน ยิงมัน เอ อ
An enemy has been defeated.
โอ้เจ็บ เจ็บ เจ็บเหลือเกิน ผมต้องกลับแล้ว ผมอยู่ไม่ได้แล้ว
Faster, T! An ally has been defeated.
ออกเป็นอะไรดีอ่ะ เป็นลดความเสียหายให้เพื่อนแล้วกันนะ
Enemy double kill! On my way!
ยิงมันเด้เพื่อน ยิงมันเด้
Retreat! Kratos has been defeated.
เออยิงไปเลยไบโอ
Sorry. An enemy has been defeated.
เออไบโอ ไม่เอาบับแดง ไบโอ เดี๋ยวมันก็วิ่งมา ยิงมัน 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 สวย
Defeated an enemy. An ally has been defeated.
มาหน่อย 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 มาหน่อย
Has destroyed a tower.
โอ้เพื่อนไม่ตามวะ
Retreat! Retreat!
ไม่โดนดอก ไม่โดนดอก โอ้ แล้วผมเป็นแท้งอ่ะ ผมจะเอา damage อะไรไปสู้ ยอน
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ ยอน นายต้องตายแล้วเพื่อน
An ally has been defeated.
อีกนัดเดียว สวย
Retreat!
เพื่อนไม่เอาป้อมวะ ได้วะเนี่ย
Enemy missing in Slayer Lane.
อุ้ยนั่นไงมันไปหาไวโอ
Double kill. Enemy ultimate.
ไวโอ มองไปแล้ว โอเค
Who you calling?
เฮ้ย
Kratos has been
ดียังได้
Please
อืมนี่ไง
Double kill. An enemy has been defeated.
แตกไปได้
Your team has destroyed a tower.
Watch where you're going.
Your tower has been destroyed.
ถอยเพื่อนถอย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 
Ultimate is not
ตาย เอื้อ บอกแล้วว่าถอย
Shut down.
เนี่ยจังหวะโยนเกมเมื่อกี้
You're heavy.
You're one to talk.
จังหวะโยนเกมก็ ต้องมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ลบลบลบ
An enemy has been defeated.
ถอยเพื่อนโอเมน
An ally has been defeated.
โอเมนก็ไม่รอด
Enemy double kill.
แม้แต่ที่โอเมนที่แข็งแกร่งก็ยังไม่รอดอย่างนั้นเลย
I'm slipping.
Enemy dominated.
นั่นโอ้โห แม้แต่โอเมนที่แข็งแกร่งก็ยังไม่รอดโอ้โห
Keep an eye on the tower.
What do you eat? Who you calling?
เอ้ายอน
Executed.
รู้สึกยอนนี่มาโยน <laughs> มาโยนเลยนะ เดี๋ยวป้อมยิง ป้อมยิงตายไปสองที โดนคีปยิงตายอีกเหรอยอน โอ้โห
Enemy has been defeated.
ผมไม่ยอมใจเขาจริงๆเลย
Enemy ultimate.
มาเด้มา อย่าทำไวโอผม โดน
Double kill.
โดน ดูล้อเลี้ยวล้อเลี้ยวกับยอน
An enemy has been defeated.
มันนิ่มขนาดนั้นเชียวเหรอ โอ้โห สุดจริงฮะ
One to talk.
หรือว่า โอ้โหยอน <laughs> แต่ว่าว่าแล้วมันต้องมีการบ่นนะอิลูเมียจัดมาแล้วหนึ่งประโยค
Faster, T!
อ้าวฟลอเรนติโนกล้าเปล่า กล้าเปล่าฟลอเรนอ่ะ สามตัวเลยนะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ผมรำคาญตัวอิลูเมียมากเลย รำคาญอี skill ผลักมันเนี่ย ไอ้ skill ที่มันหมุนรอบตัวแล้วมันผลักเราออกนี่มันทำให้เราเสียจังหวะมากเลยนะเอาจริงๆ เนี่ยเนี่ยไอ้ skill อันนี้อีก
Ultimate.
อืม
An enemy has been defeated.
ตายไป สิ ตายยังดี
Your team has destroyed a tower.
อืมตันตันให้ตันให้อืม
Onslaught.
จบเลยมั้งเนี่ย กิ้งอีกทีนึง อีกทีนึง
Your team has destroyed a tower.
เอาเอาเอามัน มันแจก
Your team has destroyed a tower.
มันแจกเรา ก็ต้องอย่าอย่าให้มันแจก
What did you eat?
Ultimate.
เฮ้ยผมน่าจะตายแล้วเนี่ย ถ้าผมยังฝืนต่อ
Bloodbath.
อ่ะ <laughs> จบแล้วจบง่ายๆอย่างนี้เลย
Victory.
จริงคลิปนี้ก็ ให้ดูจังหวะที่ ตอนแรกไฟชนะแล้วไวโอไม่ยอมถอยนะฮะ ให้ดูจังหวะนั้นไว้นะ จริงเราควรจะคาดการเหตุการณ์ล่วงหน้าได้แล้วนะ ว่าถ้าเขาเกิดมาอย่างเงี้ย เราก็ควรจะรีบถอยนะ ใช่ว่า ฆ่าเขาได้แล้วเลือดไม่มียังจะฝืน ไปเดินต่อเงี้ย เสี่ยงตายนะเป็นการแจกคืนชัดๆ แต่ก็ต้องโชคดีนะที่เกมนี้ ยอนกับแวนเขาไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ อืม ยอน ยอนเล่นอย่างนี้ติดระดับจังหวัดด้วยเหรอ กดไปดูหน่อย อืมยอนอันดับที่สามสิบเอ็ด กลางนครปฐม โอ้ ตัวติดระดับจังหวัดเขาเยอะมากเลยนะ คอนคูลเลอร์ด้วย ดูดิ เพื่อนๆดูดิ แต่เมื่อกี้เขาเล่นแบบเขาโยนมากเลยนะสงสัยจะมีปัญหาตอนเลือกตัวแน่ๆเลย เกมนี้เราได้ เอ็ม วี พี เฉยเลยนะ นึกว่าจะเป็นไวโอเลต <laughs> damage เราไม่ต้องดูให้ให้ดู teamfight แล้วก็รับความเสียหายนะ ยี่สิบสามจุดห้า ก็ใช้ได้อยู่ item ก็ยังออกไม่หมดเลยนะฮะ สถิติลบหนึ่งหนึ่งสิบหกโอเค แค่นี้แหละครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ